สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ สี่สิบ วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหนังสือโรมบทที่ สิบสอง ก่อนจะไปต่อผมขอทบทวนเรม่าจากการเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนิดหนึ่ง โรมบทที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เป็นภาคทฤษฎีของข่าวประเสริฐนะครับ ส่วนโรมบทที่ สิบสองถึงสิบห้า จะเป็นภาคปฏิบัติในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับ พี่น้องที่รักเมื่อวานและวันก่อนเราก็ได้รับเรม่าในข้อหนึ่งและข้อสอง ซึ่งเป็นการปฏิบัติตัวระหว่างเรากับพระเจ้านะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าคริสเตียนเราควรพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าแบบไหนอย่างไร ท่านเปาโลก็กล่าวว่าให้เราถวายตัวและให้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจจากพระเจ้า เพื่ออุปนิสัยก็จะได้ถูกเปลี่ยนใหม่ แล้วก็จะได้ดำเนินชีวิตสอดคล้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แล้วก็จะทำให้เราสามารถตัดสินใจเลือกสิ่งต่างๆมากมายได้อย่างถูกต้อง เช่น เลือกอาหารที่จะกิน เลือกเสื้อผ้าที่จะใส่ เลือกงานที่จะทำ เลือกบ้านที่จะอยู่ เลือกเพื่อนที่จะคบ เลือกคู่ครองที่จะแต่งงานด้วย เลือกพันธกิจที่จะรับใช้ เลือกธุรกิจที่จะทำ คือถ้าเราถวายตัวและรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้ว อุปนิสัยเราก็จะถูกพระเจ้าเปลี่ยน พร้อมทั้งเราก็จะมีมุมมอง มีทัศนคติตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้อย่างถูกต้อง และถ้าต้องตัดสินใจเลือกอะไร เราก็จะอย่างรู้ได้และเลือกได้อย่างยอดเยี่ยมตามแผนการและตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ก็จะเห็นว่านี่เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวของเรากับพระเจ้า เพื่อเราจะได้รู้แนวทางดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์มากที่สุดนะครับ จากนั้นท่านเปาโลก็กล่าวต่อในโรมบทที่ สิบสอง ข้อ สามถึงแปด ซึ่งท่านก็แนะนำถึงภาคปฏิบัติในอีกด้านหนึ่งก็คือวิธีพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องคริสเตียนด้วยกันนะครับ ควรมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไร มีทัศนคติอย่างไร ในการใช้ชีวิตร่วมกัน ทำงานร่วมกันระหว่างคริสเตียนด้วยกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางปฏิบัติตัว เมื่อเรามารวมตัวกันเป็นคริสตจักร และก็จะได้เป็นคริสตจักรที่ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้า พูดง่ายๆก็คือในโรมบทนี้ข้อหนึ่งและข้อสองจะเป็นวิธีปฏิบัติตัวระหว่างเรากับพระเจ้า ส่วนข้อ สามถึงแปด เป็นวิธีปฏิบัติตัวระหว่างเรากับพี่น้องคริสเตียนด้วยกันนะครับ ไม่ใช่แค่เข้าใจข่าวประเสริฐรับเชื่อพระเยซูรอดจากนรกแล้ว แล้วก็ต่างคนต่างอยู่แยกย้ายกันไปมันไม่ใช่แบบนั้น คือท่านเปาโลก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมในโรมบทที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับสำหรับโรมบทที่ สิบสอง ในข้อสาม ที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันในวันนี้ ท่านเปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคนโดยพระคุณซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้น แต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมสมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้แก่ท่าน ผมจะอ่านอีกครั้งนะครับ ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคนโดยพระคุณซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้าเปาโลแล้วว่าอย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้นแต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมสมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้โปรดประทานให้แก่ท่านแล้ว ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าการถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้นหมายถึงอะไรและการคิดให้ถ่อมสุขุมกับขนาดความเชื่อหมายถึงอะไรมีเรม่าอะไรที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระองค์ดูนะครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือประเด็นแรก ก่อนที่ท่านเปาโลจะสอนคนอื่นท่านก็มีความนอบน้อมถ่อมตนมากนะครับคือท่านกล่าวว่าที่ท่านมาให้คำแนะนำแก่พี่น้องคริสเตียนในกรุงโรมนี้ ก็เป็นเพราะท่านได้รับพระคุณจากพระเจ้าไม่ใช่เพราะอวดเก่งอวดดีจึงมาสอนคนอื่นแต่เป็นเพราะประสบการณ์ชีวิตมากมายของท่านซึ่งพระเจ้าได้ประทานมาให้แล้วจึงทำให้ท่านมีคำแนะนำมาสอนพี่น้องได้ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ประทานพระคุณโดยทำให้ท่านได้รับประสบการณ์ชีวิตมากมายจากการเดินทางเป็นมิชชันนารีหลายรอบท่านก็คงไม่มีปัญญาจะมาแนะนำหรือมาสอนใครๆได้ นี่ก็คือความถ่อมใจของท่านเปาโลนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนใจผมเช่นเดียวกันว่าเวลาแนะนำอะไรใครก็ควรจะมีท่าทีแบบท่านเปาโลเพราะที่ผมมีอะไรมาแนะนำหรือแบ่งปันพี่น้องได้มากมายก็เป็นเพราะพระคุณพระเจ้าที่ได้ปั้นแต่งชีวิตผมให้มีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างเข้มข้นมากเลยนะครับยี่สิบกว่าปีผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมันไม่ใช่ ความเข้าใจที่เกิดจากความความสามารถของตัวผมเองแต่มันเป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าผมจะลืมตัวลืมพระคุณพระเจ้าไม่ได้ และผมก็ตอบสนองพระองค์ด้วยการอธิษฐานยอมรับสารภาพในประเด็นนี้และหันมาขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ให้เรม่าพิเศษแก่ผม มากมาย คือบางทีผมก็เผลอหลงตัวไปบ้างนะครับแต่ว่าเฝ้าเดี่ยววันนี้แค่ประโยคแรกของท่านเปาโลพระวิญญาณก็ดึงผมกลับมายืนในจุดที่ถูกต้องก็คือจะต้องไม่ลืมและต้องตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้าอยู่เสมอผมจึงมีวันนี้ได้ครับ ประเด็นที่สองท่านเปาโลกล่าวต่อไปว่าอย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้นแต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมสมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้แก่ท่าน ตรงนี้เรม่าที่ผมได้รับก็คือท่านเปาโลก็แนะนำให้คริสเตียนเราอย่าถือตัวเกินไปหรือยกย่องตัวเองเกินไปนะครับแต่ให้ถ่อมใจถ่อมสุขุมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าประทานให้ ตรงนี้ก็หมายถึงคริสเตียนเราต้องรู้จักประเมินตัวเองนะครับคือรู้จักประมาณตนนะครับท่านเปาโลก็เคยสอนเรื่องนี้ให้กับศิษย์ที่รักของท่านก็คือทิโมธีปรากฏอยู่ในหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อสองนะครับที่ท่านเคยสอนทิโมธีว่าให้รู้จักประมาณตนนะครับ การรู้จักประเมินตนเองหรือประมาณตนอย่างถูกต้องจะทำได้อย่างไร เราก็ไม่ต้องไปหาแบบสอบถามเพื่อเอ่อจะมาประเมินตัวเองเหมือนชาวโลกนะครับ เพราะว่าเราก็มีพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว แต่ให้เราประเมินตนเองโดยดูจากความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้าของเรานะครับ เพราะว่าคริสเตียนเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยตามองเห็น ชีวิตเราเริ่มต้นด้วยความเชื่อและสิ้นสุดลงด้วยความเชื่อ ดังนั้นความเชื่อในพระเจ้าจึงเป็นอุปกรณ์ เป็นไม้บรรทัดที่ใช้วัดใช้ประเมินตนเองของเรานะครับ ท่านเปาโลกล่าวว่าให้ประเมินตนเองอย่างถ่อมสุขุมตามขนาดความเชื่อที่ได้รับจากพระเจ้า นี่ก็แสดงว่าความเชื่อของเราไม่ได้เกิดจากตัวเราเองนะครับ คือไม่ใช่เกิดจากเราพยายามที่จะบังคับตัวเองหรือสร้างตัวเองให้มีความเชื่อขึ้นมาเอง แต่ความเชื่อของเรานั้นได้มาจากพระเจ้านะครับ เพราะว่าท่านเปาโลกล่าวว่าความเชื่อของเราได้รับจากพระเจ้า ดังนั้นเมื่อคุณได้ยินได้ฟังพระวจนะแล้วเกิดความเชื่อ นั่นก็เป็นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณทำให้คุณเกิดความเชื่อนะครับ และท่านเปาโลกล่าวว่าประเมินตัวเองให้เหมาะสมกับขนาดความเชื่อ ก็แปลว่าเจ้าความเชื่อนี่มีขนาดเล็กมีขนาดใหญ่นะครับ คือมันมีไซส์มีขนาดนะครับ พี่น้องที่รักตอนที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ผมก็รู้ตัวว่ามีความเชื่อน้อยมากนะครับ ความเชื่อก็แค่ผิวเผินไม่หยั่งราก พอเจอปัญหาอะไรเข้ามากระทบ อธิษฐานแล้วก็ยังกระวนกระวายเคร่งเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับอยู่ มันก็เป็นเพราะยังมีความเชื่อวางใจพระเจ้าน้อย แต่เมื่อเป็นคริสเตียนมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายวิกฤตหลายครั้งหลายหน ได้ภาวนาพระคำพระเจ้าบ่อยๆ ในช่วงเกิดวิกฤตในชีวิต และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้มีความเชื่อในพระวจนะที่เอามาภาวนาบ่อยๆนั้น เมื่อมีความเชื่อในพระวจนะ การอัศจรรย์ที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานมันก็เกิดขึ้น และเมื่อก้าวผ่านวิกฤตปัญหาไปได้ ความเชื่อก็เพิ่มพูนขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นพี่น้องครับความเชื่อพระเจ้าของผมในขณะนี้ จึงมีขนาดที่เติบโตมากกว่าสมัยเป็นผู้เชื่อใหม่ แต่ว่าคุณควรจะเข้าใจลำดับการเติบโตของความเชื่อนะครับ คือไม่ใช่เพราะคุณได้เห็นการอัศจรรย์แล้วคุณจึงเกิดความเชื่อ แต่เพราะคุณเชื่อในข่าวประเสริฐและเชื่อในพระวจนะก่อน โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เกิดความเชื่อ และเมื่อคุณเกิดความเชื่อในพระวจนะแล้วพระเจ้าก็ทำการอัศจรรย์ไปตามความเชื่อในพระวจนะของพระองค์นั้น เมื่อจากนั้นคุณได้เห็นการอัศจรรย์แล้ว คุณก็ยิ่งเกิดความเชื่อเพิ่มพูนมากขึ้นไปอีก มันก็ วนลูปเป็นลำดับไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าคุณอยากมีความเชื่อเข้มแข็งเติบโตเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอแนะนำให้ไปรับฟังคลิปต่างๆที่ผมแชร์ไว้แล้วในซีรีส์ที่ชื่อว่าก้าว สู่การเติบโตเข้มแข็งขึ้นในความเชื่อ ค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รักท่านเปาโลกล่าวว่าให้ประเมินหรือประมาณตัวเองอย่างถูกต้องตามขนาดของความเชื่อ ตรงนี้ก็หมายถึงอย่าวางตัวอย่าคิดหรือทำอะไรที่มันโอเวอร์เกินไปจากขนาดความเชื่อที่มีนะครับและก็ในทางกลับกันก็อย่าถ่อมตัวถ่อมใจเกินไป คือมีความเชื่อมากแต่ก็ยังถ่อมตัวถ่อมใจว่ามีความเชื่อน้อยซึ่งมันก็ไม่สมดุลกับขนาดของความเชื่อที่มีนะครับ แล้วท่านเปาโลก็กล่าวต่อในข้อ สี่ถึงแปด ว่า เราแต่ละคนมีกายเดียวซึ่งประกอบด้วยอวัยวะหลายอย่างและอวัยวะเหล่านั้นก็ล้วนมีหน้าที่ไม่เหมือนกันฉันใดในพระคริสต์พวกเราซึ่งมีกันหลายคนก็ประกอบเข้าเป็นกายเดียวและแต่ละอวัยวะก็เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะทั้งหมดฉะนั้นเรามีของประทานแตกต่างกันตามพระคุณที่ได้ประทานให้แก่เราถ้าผู้ใดมีของประทานด้านเผยพระวจนะก็ให้ผู้นั้นใช้ของประทานนี้ตามขนาดความเชื่อที่เขามีถ้ามีด้านการปฏิบัติรับใช้ก็ให้เขาปฏิบัติรับใช้ ถ้ามีด้านการสั่งสอนก็ให้เขาสั่งสอนถ้ามีด้านการให้กำลังใจก็ให้เขาให้กำลังใจถ้ามีด้านการช่วยเหลือในสิ่งที่ผู้อื่นขัดสนก็ให้เขาให้ด้วยใจกว้างขวาง ถ้ามีด้านการเป็นผู้นำก็ให้เขาปกครองด้วยความเอาใจใส่ ถ้ามีด้านการแสดงความเมตตาก็ให้เขาทำด้วยใจยินดี ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรม่าอะไรที่พระองค์อยากจะบอกคุณเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือตรงนี้ท่านเปาโลกำลังแนะนำวิธีที่คริสเตียนเราจะอยู่ร่วมกันและทำงานด้วยกันในคริสตจักรนะครับ การประเมินตนเองอย่างถ่อมสุขุมให้เหมาะสมกับขนาดความเชื่อของเราก็เพื่อเราจะได้อยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างสันติสุขและก็ทำงานรับใช้คนอื่นไปตามของประทานที่เราได้รับจากพระเจ้านะครับเป็นไปตามขนาดความเชื่อของเราด้วย มันก็เปรียบเสมือนเป็นอวัยวะในร่างกายเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไป ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างแรกคือในด้านการทำงานร่วมกันในคริสตจักรนะครับสมมุติว่าคุณเป็นผู้นำในการบริหารจัดการกิจกรรมต่างๆในคริสตจักรคุณอาจจะมีของประทานมีทักษะในการบริหารจัดการงานได้อย่างดี แต่คุณก็รู้ว่ายังมีเรื่องมีกิจกรรมอื่นๆที่คุณยังไม่รู้และก็จะต้องเรียนรู้อีกมากคุณจึงถ่อมตนยอมรับคำแนะนำจากสมาชิกคนอื่นๆที่ อาจจะมีประสบการณ์หรือมีแนวคิดที่เป็นประโยชน์มากกว่าคุณแทนที่คุณจะคิดว่าคุณจะต้องเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่ดีที่สุดทุกคนจะต้องฟังคุณเท่านั้นแต่คุณก็มองว่าความสำเร็จมาจากการทำงานร่วมกันและมาจากพระเจ้าไม่ใช่จากตัวคุณเองคนเดียว และคุณก็ไม่ได้มองว่าตัวคุณสำคัญยิ่งใหญ่เหนือคนอื่นเพราะว่าพระเจ้าปั้นคุณมาแบบนี้คนอื่นเขาก็ถูกพระเจ้าปั้นมาในอีกแบบหนึ่งแล้วเขาก็จะมีทักษะความสามารถบางอย่างซึ่งคุณอาจจะไม่ถนัดหรือทำไม่ได้แล้วก็มาประกอบกันทำให้พันธกิจรับใช้พระเจ้านั้นประสบความสำเร็จนะครับ ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมมากเช่นกันนะครับ เพราะว่าผมก็จัดว่ามีทักษะความสามารถมีของประทานในการบริหารก็สูงอยู่นะครับ ทั้งในด้านการงานทางโลกและด้านการรับใช้พระเจ้า คือพระเจ้าก็ปั้นแต่งชีวิตผมมา ผมเคยเป็นวิศวกร เป็นหัวหน้าวิศวกร เป็นผู้จัดการแผนก เป็นผู้จัดการฝ่าย เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง อันนี้ก็เป็นการงานทางโลกนะครับ ส่วนในด้านงานรับใช้ฝ่ายวิญญาณ ผมก็เคยเป็นหัวหน้ากลุ่มเซลล์ เป็นผู้นำคริสตจักรดูแลหลายๆกลุ่มเซลล์ เคยเป็นมัคคนายก เคยเป็นหนึ่งในทีมบริหารของสโมสรนักธุรกิจคริสเตียน ซึ่งก็ล้วนเป็นพระคุณพระเจ้าที่ได้ปั้นแต่งชีวิตผมมาแบบนี้ และทำให้ผมก็ต้องถ่อมใจยอมรับว่า ของประทานความรู้และทักษะการบริหารจัดการ ผมก็ล้วนได้รับมาจากพระเจ้า เป็นการปั้นแต่งที่พระเจ้าทำกับผม เพื่อให้ชีวิตผมจะเป็นพระพรให้แก่ผู้อื่น ทั้งในการงานฝ่ายโลกและในด้านการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร ก็ไม่ใช่ให้ผมมาเพื่อที่จะผมจะมาอวดตัวยกตัวข่มคนอื่น นี่ก็คือการคิดให้ถ่อมสุขุมตามขนาดความเชื่อในของประทานที่ผมได้รับมานะครับ ตัวอย่างข้อสองก็คือการใช้ของประทานในด้านการสอนพระคัมภีร์ สมมติว่าคุณได้รับของประทานในการสอนพระคัมภีร์ แล้วก็มีความรู้เชิงลึกลึกซึ้ง แต่แทนที่จะมองว่าความรู้พระคัมภีร์ของคุณทำให้คุณเหนือกว่าเด่นกว่าคนอื่น แต่คุณก็ตระหนักว่าความรู้ที่คุณได้รับนั้นเป็นการอวยพรจากพระเจ้า คุณจึงใช้ความรู้นั้นเพื่อช่วยเหลือแบ่งปันและสนับสนุนผู้อื่นในการเข้าใจพระคำพระเจ้า ไม่ใช่เพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นคนเก่งกาจเลอเลิศประเสริฐศรีกว่าคนอื่นนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้รับจากพระเจ้ามาเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ได้รับเรม่าพิเศษมากมายในการเข้าเฝ้าพระเจ้ามาทุกๆวันหลายปีที่ผ่านมา คือพระเจ้าก็ทำให้ผมมีความคิดปิ๊งแวบผุดขึ้นมาในใจอยู่บ่อยๆในขณะอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวหรือในขณะดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ มันก็จะเป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาปิ๊งแวบแล้วก็สอดคล้องไปในแนวเดียวกับพระคัมภีร์ ซึ่งทำให้ผมมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้ผมก็ตระหนักเสมอว่าเป็นพระคุณจากพระเจ้าอีกนั่นแหละครับ ก็สมัยก่อนตอนที่เป็นผู้เชื่อใหม่ ผมจะปิ๊งแวบน้อยมากนะครับ แต่เมื่อได้ใช้เวลาติดสนิทใกล้ชิดพระเจ้าหลายๆปีเข้า ผ่านร้อนผ่านหนาวมากขึ้นเรื่อยๆ การปิ๊งแวบเรม่าจากพระองค์ก็บ่อยขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมจึงรู้แน่ว่ามันไม่ใช่ความคิดของตัวเอง แต่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานให้ และผมก็อดไม่ได้ที่จะอยากนำมาแบ่งปันให้พี่น้องจะได้รับพระพรฝ่ายวิญญาณไปด้วย จึงได้มาทำคลิปแบ่งปันเรม่าเฝ้าเดี่ยวก็ได้เกือบสามปีแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับ และผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าเด่นกว่าคนอื่น มีแต่รู้สึกซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้าในใจตลอดที่ได้ทรงใช้ผมให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่น เพราะถ้าพระองค์ไม่ประทานเรม่าให้ผมปิ๊งแวบอะไรดีๆ ผมก็คงไม่มีอะไรมาแบ่งปันในคลิปซีรีส์ต่างๆของ YouTube ช่องนี้นะครับ ตัวอย่างข้อสามก็คือการให้คำปรึกษาด้านจิตวิญญาณนะครับ สมมติว่าเมื่อมีคนมาขอคำแนะนำปรึกษาด้านฝ่ายวิญญาณ คุณอาจจะมีของประทานมีความเข้าใจในพระคัมภีร์อย่างดี แล้วก็คุณอาจจะมีประสบการณ์มากมายกับพระเจ้า แต่คุณก็ตระหนักว่าคริสเตียนทุกคนอยู่ในระดับความเชื่อที่แตกต่างกัน บางคนก็เพิ่งมาเชื่อพระเจ้า บางคนเชื่อพระเจ้าเพียงผิวเผิน บางคนก็มีพงหนามอยู่ในชีวิตเยอะ บางคนก็มีความเชื่อเติบโตเข้มแข็ง ดังนั้นคุณจึงไม่ไปตัดสินคนที่ยังอ่อนแอกว่าในความเชื่อ แต่คุณใช้ความรักและความเข้าใจการดำเนินชีวิตคริสเตียนมาให้คำแนะนำปรึกษาพวกเขาให้เติบโตใน จิตวิญญาณ เติบโตในพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง ลักษณะนี้ก็คือการถ่อมสุขุมตามขนาดความเชื่อในของประทานที่คุณได้รับนะครับ พี่น้องที่รักผมเองก็ได้มีพี่น้องคริสเตียนทักไลน์มาปรึกษาด้านฝ่ายวิญญาณอยู่บ่อยๆ ทั้ง ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศแล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับ ผมก็จะอธิษฐานขอพระเจ้าก่อนเสมอว่าจะให้คำแนะนำปรึกษาเขาอย่างไร จึงจะเหมาะสมกับบริบทชีวิตของเขา และถ้าเขานำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเขาได้อย่างเกิดผล ผมก็จะดีใจและซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้าที่ใช้ผมให้เป็นประโยชน์ต่อคริสตจักรได้ นี่ก็เป็นความถ่อมใจถ่อมสุขุมตามขนาดความเชื่อดังที่ท่านเปาโลได้กล่าวไว้นะครับ คำแนะนำปรึกษาของผมก็อาจจะแตกต่างกับศิษยาภิบาลที่รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาในโบสถ์เพราะว่า ผมเป็นนักธุรกิจคริสเตียนแล้วผมก็มีครอบครัวมีลูกมีปัญหาชีวิตมากมาย ต้องทำมาหากินต้องเลี้ยงลูก พร้อมๆไปกับรับใช้พระเจ้าไปด้วย ดังนั้นบางทีถ้าคุณมีบริบทชีวิตคล้ายๆผมแล้วมีปัญหาก็สามารถทักไลน์มาปรึกษากันได้นะครับผมก็จะ แบ่งปันไปตามประสบการณ์เท่าที่พระเจ้าได้ให้ผมมาแต่ว่าถ้าประสบการณ์ในด้านอื่นๆที่พระเจ้าไม่ได้ให้ผมมาผมก็อาจจะตอบไม่ได้ผมก็จะบอกไปตรงๆนะครับ ก็เพื่อ จะได้เป็นอวัยวะในพระกายพระคริสต์ที่มาเสริมสร้างกันและกันนะครับ หรือถ้าคุณมีเรม่าอะไรดีๆที่อาจจะแตกต่างไปจากผมคุณก็สามารถที่จะแชร์มาได้นะครับก็จะได้เป็นการเสริมสร้างกันและกันไปด้วย ตัวอย่างที่สี่ก็คือการปฏิบัติรับใช้คนอื่นนะครับ สมมติว่าคุณเป็นคนชอบให้บริการ คุณรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยให้คนอื่นมีความสุข คุณก็มักจะเสนอตัวรับใช้ในคริสตจักรในด้านนี้ตามนี่เป็นของประทานของคุณนะครับเช่นคุณอาจจะชอบช่วยกวาดพื้นถูพื้นจัดเก้าอี้ในโบสถ์หรือช่วยทำทำกับข้าวเลี้ยงพี่น้องหรือช่วยดูแลที่ที่จอดรถของคริสตจักร ซึ่งมันก็มีกิจกรรมมากมายที่คุณ มีส่วนช่วยคริสตจักรแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขใจที่ได้ทำโดยที่คุณก็ไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้น้อยใจตัวเองว่าไม่ได้ขึ้นไปบนเวทีนำร้องเพลงนมัสการหรือเทศนาพระวจนะแต่คุณก็มีความสุขกับงานรับใช้ของคุณ ลักษณะนี้ก็คือการคิดให้ถ่อมสุขุมกับขนาดความเชื่อของคุณในของประทานที่คุณได้รับนะครับ ท่านเปาโลก็กล่าวว่าคริสเตียนเราแต่ละคนเป็นอวัยวะในร่างกายเดียวกัน แต่ละอวัยวะก็มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกัน และก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันนะครับ ไม่ได้มีใครสำคัญกว่าใคร เราจึงควรประเมินตนเองให้ถ่อมสุขุมสมกับความเชื่อของเรา เราได้รับของประทานอะไรก็ใช้ของประทานนั้นตามที่พระเจ้าให้มา เพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยและเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อคริสตจักร ไม่ใช่อวดหรือยกย่องตัวเอง หรือต้องการให้คนมายอมรับ หรือเอ่อต้องการให้คนรัก หรือเอ่ออีกด้านหนึ่งก็ไม่ใช่เอ่อเอาแต่ดูถูกตัวเองนะครับ สรุปเรม่าที่ได้รับวันนี้ก็คือ ท่านเปาโลต้องการแนะนำวิธีปฏิบัติตนระหว่างพี่น้องคริสเตียนด้วยกันนะครับ จะต้องมีมุมมองว่าเราก็ต่างเป็นอวัยวะของกันและกัน และประเมินตนตัวเองให้เหมาะสมกับของประทานความรู้ความสามารถที่เราได้รับจากพระเจ้าในการอยู่ร่วมกันและรับใช้ซึ่งกันและกันในคริสตจักรนะครับ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ผมก็นึกถึงพันธกิจ Big Miracle ซึ่งเราก็กำลังทำโครงการจัดตั้งกลุ่มกิจการเพื่อสังคมที่ชื่อไทยโลคอลี่นะครับ ซึ่งมีนิมิตเป้าหมายจะช่วยชุมชนคนพิการและชุมชนชาวโอท็อปใน แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทย ให้มีรายได้หายจากความยากจน โดยเราก็จะมีอาสาสมัครมาร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยคนด้อยโอกาสที่เป็นกลุ่มเปราะบางในสังคม ในการช่วยขายสินค้าหรือบริการให้แก่พวกเขา โดยให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่าๆฟรีๆ เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพวกเขานะครับ และเราก็กำลังต้องการพี่น้องคริสเตียนเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครจำนวนมากใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ร่วมกันเป็นท่อพระพรไปสู่คนพิการและเกษตรกรรากหญ้า ซึ่งก็จะนำไปสู่โอกาสในการได้ประกาศข่าวประเสริฐตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านในชุมชนต่างๆด้วยนะครับ ผมเองก็ได้ใช้ของประทานของผมในการก่อตั้ง พันธกิจ Big Miracle ขึ้น แล้วก็ก่อตั้งกลุ่มกิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่ ซึ่งกลุ่มกิจการเพื่อสังคมนี้ก็อยู่ภายใต้พันธกิจ Big Miracle นะครับ และตอนนี้ก็กำลังจะใช้ของประทานด้านบริหารจัดการของผมที่พระเจ้าให้มาในการออกแบบวางนโยบาย วางแผนการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมการงานฝ่ายโลกและกิจกรรมด้านฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเดือนหน้าเราก็จะจดทะเบียนกิจการเพื่อสังคมในกรุงเทพนะครับ และผมก็กำลังเตรียมเนื้อหาที่จะทำคลิปแบ่งปันความรู้ และประสบการณ์การใช้ เอ ไอ ในการช่วยทำธุรกิจ ใช้ เอ ไอ ช่วยเหลือสังคม และใช้ เอ ไอ ช่วยในการรับใช้พระเจ้าด้วยในขณะนี้นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ เตรียมที่จะจดทะเบียน ตั้งกิจการเพื่อสังคมในกรุงเทพนะครับ และก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ก็ได้จัดเตรียมและทรงนำพี่น้องหลายๆท่านอาสาสมัครเข้ามาร่วมพันธกิจนี้แล้วนะครับ ก็มี คุณแพรโปรแกรมเมอร์ที่แคลิฟอร์เนีย เขาก็มีของประทานในการใช้ เอ ไอ ช่วย ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ช่วยทำเว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซ ทำร้านค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะนำสินค้าหรือบริการของคนพิการและชาวโอท็อปมาขายออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วง่ายดายนะครับ คุณแพรก็กำลังเตรียมเนื้อหาจัดทำคลิปให้ความรู้ในการใช้ เอ ไอ ช่วยทำการตลาดและขายออนไลน์อยู่ตอนนี้นะครับ และก็ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ก็ได้ทรงนำให้คุณเจนนี่ มาเข้าร่วมในพันธกิจด้วยนะครับ คุณเจนนี่ก็ อยู่ในกรุงเทพนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผู้ช่วยประสานงานโครงการนี้เกี่ยวกับ ผู้เกี่ยวข้องต่างๆในกรุงเทพและทั่วประเทศนะครับ โดยประสานไปยังประธานสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย และประสานไปยังประธานกลุ่ม โอท็อป ตามภาคต่างๆทั่วประเทศนะครับ ซึ่งคุณเจนนี่ก็ได้ทำไปตามของประทานที่ได้รับจากพระเจ้านะครับ ฝากพี่น้องอธิษฐานเผื่อคุณแพรและก็คุณเจนนี่ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร เสริมเรี่ยวแรงกำลังสุขภาพและสติปัญญาในการที่จะ เป็นท่อพระพรไปสู่ พี่น้องคริสเตียนทั่วประเทศ แล้วก็ไปสู่ชุมชน แปดหมื่น ชุมชนทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ และก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็ได้ทรงนำพี่น้องอีกหลายๆคนให้มีความสนใจ สมัครเข้ามาร่วมเป็นทีมอาสาในการในกิจกรรมต่างๆของ กิจการเพื่อสังคมไทยโลคอลี่แล้วนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้มีกิจกรรม ยิบกิจกรรมย่อยมากมายที่จะ ต้องมาช่วยกันทำหลายกิจกรรมเลยนะครับ และผู้สนใจอาสาเข้ามาร่วมก็จะได้รับการฝึกอบรมวิธีใช้ เอ ไอ ในการช่วยงานในกิจกรรมยิบย่อยต่างๆ ตามความชอบหรือความถนัดหรือตามของประทานของแต่ละคนนะครับ คาดว่าในเดือนหน้าก็จะเริ่มเรียนออนไลน์กันได้แล้ว เพื่อจะนำความรู้และทักษะไปใช้ในการช่วยเหลือคนด้อยโอกาสในสังคม เป็นท่อพระพรไปสู่ ชาวไทยใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ขณะเดียวกันพี่น้องที่สมัครเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครก็จะได้รับความรู้และทักษะในด้านการใช้ เอ ไอ ไปต่อยอดอาชีพการงานของตัวเองได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พวกเรากำลังทำตามคำแนะนำของท่านเปาโลในพระคัมภีร์ที่เราเฝ้าเดี่ยวด้วยกันวันนี้นะครับ ขณะนี้เราก็มีผู้สนใจร่วมพันธกิจประมาณร้อยกว่าคนแล้วจากหลายๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับ และก็มีผู้ลงทะเบียนเรียน ที่จะเรียน คอร์สออนไลน์ เอ ไอ นี้แล้วก็ประมาณ เกือบ ยี่สิบ คนแล้ว แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในการที่จะช่วยเหลือสังคมและช่วยรับใช้พระเจ้า ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจสมัครร่วมเป็นอาสาสมัครโดย ท่านสามารถที่จะแบ่งเวลาว่างในแต่ละวันนะครับ ก็อาจจะเป็นเพียงวันละครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ในการนำของประทานที่คุณมีได้รับจากพระเจ้าแล้วมาช่วยกันทำพันธกิจทำพันธกิจนี้ คนละเล็กคนละน้อยคนละกิจกรรมเพื่อนำความรอดไปสู่พี่น้องชาวไทย แปดหมื่น ชุมชนใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ถ้าคุณสนใจร่วมเป็นอาสาสมัครก็แอดไลน์แจ้งความประสงค์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด ครับ แล้วผมก็จะส่งรายละเอียดว่ามีกิจกรรมยิบย่อยอะไรที่เราจะช่วยแบ่งงานกันทำได้บ้าง เราก็จะทำงานร่วมกัน แบบออนไลน์นะครับอยู่จังหวัดไหนก็ทำงานร่วมกันได้นะครับพร้อม ก็จะ ส่งรายละเอียดคลิปวิดีโอบทเรียนหลักสูตรการใช้ เอ ไอ ในการ ทำกิจกรรมต่างๆไปให้คนได้รับรู้เพื่อคนก็จะได้มีโอกาสที่จะเลือกกิจกรรมที่คนอยากจะมีส่วนร่วมในการรับใช้รับใช้สังคมและรับใช้พระเจ้า แล้วก็รับพระพรจากพระเจ้าด้วยกันในพันธกิจนี้นะครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันคำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว คุณเข้าใจว่าการปฏิบัติตัวระหว่างพี่น้องคริสเตียนด้วยกันแล้ว ควรจะต้องทำอย่างไรหรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและเป็นท่อพระพรไปสู่ชาวโลก คุณจะนำเรม่าที่ได้รับวันนี้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตคุณอย่างไรบ้างครับให้คุณเขียนคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพร